ตอนเช้าแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 5:30ใช่ไหมที่รัก
หนาวมาก
มันหนาวเกินไป เห็นแต่งตัวเงี้ย ไม่ได้เวอร์นะ มันหนาวจริง โอวัลตินก็คือ ไม่มีความร้อนเลยอะเนี่ย ซดได้เลยอะ
เขาเรียกว่าอะไร อากาศมันปรับเหรอ
<laughs> นี่มันเพิ่งต้มมาใหม่ๆเลย พร้อมยัง
พร้อมไปหนาว อุ้ยมือที่รักอุ่นอะ
หนาว ก็เพิ่งจับแก้วไอ้นี่มา <laughs> ไปลุยกันเลย
Let's go.
เตรียมตัว
มันให้เลี้ยวขวาอีก100 เมตร โว้วชันมาก ชันสุดๆเดินจนปวดขี้ไปแล้วครับผม
ตอนนี้ถึงที่จุดชมวิวแล้ว เราจะดูพระอาทิตย์ขึ้นกันก่อน แล้วค่อยไปเดินกิ่ว หนาวมากเลยควันออกมา
เฮ้ยเห็น
หนาวจริงๆ หนาวแบบโคตรๆเฮ้ยไปพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ในสุดน้องพระอาทิตย์ น้องพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว
เย
ไหน้น้องไหนพระอาทิตย์
น้อง
นี่ไงอ่ะถือว่ายังเดี๋ยวก็ถือว่าเห็นแล้ว
โอเค
ภารกิจต่อไปของเราก็คือ
เดินคิว
เราจะไปเดินกิ่วแม่ปานกัน เตรียมตัวเลย
Let's go
Let's go มันจะไม่ไหวตรงที่เราหนาวนี่แหละ เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อน
ตอนนี้เราก็ได้คิวแล้วก็77คนเยอะมาก คนเยอะมาก แล้วก็หนาวมากด้วย ตอนนี้มีแค่ถึงคิวแค่42เรา77
42ก็น่าจะต่อไปนี่แหละใช่
รอ
ต่อไปก็น่าจะได้ละ
โอเครอ
รอคิวต่อไป รอคิวต่อไป เจ็ดแล้ว77ครับ
เจ็ดมาเลยพี่
77ครับ
กี่คนนะ
สองฮะ
สองคนมาเลยเดี๋ยวไปกับพี่เขาเนาะ พี่ไม่200 บาทเดี๋ยวค่อยชำระกับพี่เขานะฮะ
ครับ เดินลุยกันเลย เรามีไกด์นำทางส่วนตัว
จะเอาไม้ไปบ้างก็ได้เนาะ
โอเค เอาไหมที่รัก
เอาไหมเอาเนาะเผื่อได้ใช้อยู่แล้ว
นี่แหละ
โอเค เราได้ กระบองคุริมะ มาแล้ว ระยะทางเท่าไหร่ครับ
ระยะทาง3 กิโล200 เมตรนะคะ
โห3 กิโลเลยเหรอ
ค่ะ เราจะใช้เวลาเดินประมาณ2 ชั่วโมงหรือว่า2 ชั่วโมงขึ้นก็ ไม่อยู่การเดินของเราอีกทีนึงนะ ถ้าเราเดินไวก็อาจจะไม่ถึง2 ชั่วโมง ถ้าเดินช้าก็อาจจะมากกว่านี้ได้ แต่ถ้าไม่ไหวก็ไปถึงจุดชมวิวก็กลับทางเดินได้ค่ะ
ครับ แต่คิดว่าไหวอยู่แล้วใช่ไหม เรามาขนาดนี้แล้ว แต่แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
แค่นี้ก็เหนื่อย
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ข้างบนมีทะเลหมอกไหมครับ
มีอยู่ค่ะ
มีอยู่แล้วครับทำไมที่นี่หนาวจังครับ
ค่ะพรุ่งนี้ก็ยังไม่ค่อยหนาวเต็มที่นะคะ
วันนี้ยังหนาวไม่เต็มที่แล้วครับ
ใช่ค่ะเส้นทาง
เส้นทางธรรมชาติ ว้าว
ธรรมชาติก็ต้องเดิน
ทั้งเย็นทั้งหนาวทั้งเหนื่อยเลยอ่ะโอ้โห
ครบรถ
ไหวเปล่า
ไปสบาย
สบายสบายแต่ดูเหมือนหอบแล้วนะเธอเนี่ย
มันหนาว
เราไปกันสองคนใช่ไหม เออ
นึกว่าแบบว่ารวมกลุ่ม
รวมกลุ่มอะ เรามีไกด์นำทางหนึ่งคนแบบ โคตรไพรเวทอะ ยังไม่ถึงไหนเลยใช้กระบองกันแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงน้ำ น้ำตกแน่เลยโอ้วะ โอ้
เดี๋ยวมีน้ำตกแบบนี้ มันถามว่ามันถามว่าอยู่ไม่ออก
ว้าว น้ำตก ลานเสด็จ
ไปต่อ
ไปต่อไปต่อเราจะไม่หยุดพักแค่นี้ เราจะไปต่อ ผมดูจากแผนที่มันมีกวางจริงไหมครับ
นี่เหรอ
เพราะว่ามีอ่ะ
มีค่ะอาศัยอยู่ตามหน้าผา
อาศัยอยู่ทางหน้าผา ถ้าได้เห็นก็ถือว่าเป็นขวัญตา เขาบอกให้จินตนาการว่าเป็นบันไดเลื่อน จินตนาการแบบนั้นไม่ได้จริงๆ เหมือนเราจะเจอทางออกอะ อุ๊แสงเข้าตา
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
คนก็เดินต่อแถวกันไป จะได้ตากพระอาทิตย์แล้วทุกคน เริ่มร้อนแล้วสิ
ไม่ร้อนเลย
โอ้
นี่คือประเทศไทย
ที่รักดูหมอก ถ้าได้มาเชียงใหม่ต้องมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ดู
มันสวยจริงๆปีที่แล้วกับปีนี้
ต่างกันมาก
ต่างกันมากปีนี้คือ
เที่ยวอันเดียว
คุ้มมากปีนี้คุ้มมาก
หายได้
ดูทะเลหมอก ทะเลหมอกจริงๆอ่ะ เหนื่อย
ร้อนมาก
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
ยัง
เหนื่อยยัง
มันร้อนนะ
แต่เขาเหนื่อยแล้ว เหนื่อยยัง
อ่อนวะ
สวยจริงเว้ย อยากถ่ายคู่กันหน่อย เหนื่อยอ่ะ ฮึบ ฮึบ จุดไฮไลท์ของที่นี่
โอ้
ที่รักจุดไฮไลท์ของที่นี่ พร้อมกันหรือยังทุกคน1 2 3นี่คือการเตรียมแบบไม่เตรียม โอเคถ่ายรูป
ไปเดินทางต่อไกด์ให้เราเดินก่อน <laughs>
กลับ
ไกด์ ไปกลับกัน
เดิน กลับ
โทษนะคะ เย้ อู้ ทางเดินคือสวยมาก
อันนี้เราเดินกลับใช่ไหม
ใช่เราเดินกลับแต่ว่า เราจะเดินเป็นวงกลมทุกคนเราไม่กลับทางเดิม เร็ว เฮ้ยแต่ว่าแบบมันเป็นทางลงที่แบบชันอยู่นะเอาจริง
ใช่วิวใช่วิวใช่วิว
ทำไมหน้าเขาไม่สวยหรือไง
จะให้ดูวิวบ้าง
ฮะ นี่ก็วิวนะคะทุกคนพี่บอกให้ถ่ายวิวค่ะ เราก็จะไม่ถ่ายเราเลย <laughs> หยอกแหละเริ่มไม่หนาวเท่า เมื่อเช้าตอนนี้น่าจะเท่ากี่องศาวะ
เมื่อเช้า น่าจะ10แล้วมั้ง
เมื่อเช้าอะต่ำสุด6องศา ดีนะไม่ติดลบพี่เขาบอกว่าวันอื่นอะมันหนาวกว่านี้อีก เขาเรียกว่าลูกอะไรนะคะ
ช้างมะยมดอยหรือว่าบลูเบอร์รี่ป่า
บลูเบอร์รี่ป่า
บลูเบอร์รี่ป่า
ช้าง มะยมดอย
เหมือนกินน้ำแข็งอะ <laughs> อร่อยเหรอหิวแล้ว <laughs> หิวข้าวแล้ว
หมูกระทะ
หมูกระทะอีกแล้ว ไปลงต่อเลยไกลไหมครับ
เดี๋ยวจะเดินเข้าป่า1 กิโลนะคะ
เข้าป่า1 กิโล
อ๋อลิง
โอ้ my god สุดยอดเลย โคตรเหนื่อยเลย ทำไมปาล์มเดินได้ไงวะ <laughs> โคตรเหนื่อย โอ้ พักก่อนละกัน หิวข้าว
ท้องร้อง
เหนื่อย ง่วง หนาว เหนื่อย มาก มากมาย ไหนตัวหนอน
เหมือนหนอน
อ๋อเขาเลยตั้งชื่อว่าหนอนรากไม้ใช่ไหม
เออ
เหนื่อย สงสัยต้องได้เวลาเอาจริงละ อุ้ยผมเรียบเลยอ่ะมันหัวโล้นเลยอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อย
ยังอีกไกลค่ะ
เราใกล้ถึงจุดหมายแล้ว เหลืออีกนิดนึง ลง 150 ขึ้น 50 เมตร ถึงแล้ว เย่ เย่ อะ ในที่สุดเราก็ มาถึงแล้ว เอ้ยพี่ครับ ลืม220 อยาก200 บาทครับแล้วก็อันนี้20 บาท
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เย้
ถึงแล้ว
ไหนมีกวางอ่ะ
เออเนี่ย
ตรงไหนเดินยากสุดพี่ เดินยากสุดก็ช่วงแรกเลยครับอ๋อเป็นทางขึ้นใช่ไหม
เขาว่าช่วงยากสุดน่าจะช่วงเนี้ย
ช่วงกลับ เฮ้ยกุหลาบพันปี
กุหลาบพันปีนี่กวาง
ทุ่งหญ้ากึ่งอันไฟ
สุดยอดเราเดินทางมาตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 แล้วก็15ในสุดเราก็ทำสำเร็จ
เย้
เย้ เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไปฉี่กัน
ฮะ
ไปฉี่
เราไปห้องน้ำกันก็ได้
เราคือผู้พิชิตกิ่วแม่ปาน
ใช่ เราเป็นผู้พิชิตกิ่วแม่ปานเรียบร้อย โน่น
11 องศา ตอนเราขึ้นไป6 องศา
มันขึ้นไป6หลังจากที่ลงมาจากกิ่วเราก็ต้องกินข้าวก่อนละ อร่อยไหม อร่อยอยู่ใช่ปะ ขอไปญาติกินข้าวกันนะจ๊ะ มาที่รัก ต่อไปเราจะไปไหนกันที่รัก
ยอดดอยอินทนนท์ไง
ใช่ไปพร้อมยัง
พร้อม
เหนื่อยมากเป็นการเที่ยวที่เหนื่อยมากแต่คุ้มโคตร
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ไม่เหนื่อย
โอ้โหเก่งจริงๆเลยคนนี้ ไป
ไปเย้
แล้วเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้
Hey, what happened?
เปิดแยกที่จอดรถกัน
ยังที่จอดรถกันเนาะ ปีปูปีปีปี
ไปเราไปถ่ายรูปตรงป้ายตรงนี้ก่อน
ก็เขาใส่เหมือนเดิมแต่ดีแล้วเขาหนาว เราจะไม่ถอดหมวกกันน็อกเหรอ ฮะ เออบ้า เย่ สูงสุด สูงสุดแล้ว สูงสุดแดนฉลามเอ้ยแดนสยาม
สยาม
สูงสุดแดน สยาม เออ ฉลามเฉยเลย
Okay, who want to take? Okay.
ใช่ เดี๋ยวซูมเอาก็ได้ มา เนื่องจากคนเยอะมาก หวังว่าเราคงจะไม่ได้ไปยืนอยู่จุดนั้น นี่แต่เราก็เห็นแล้วนะ
เราอยู่ที่จุดสูงสุด
แดนสยามแล้ว
สยาม
โอเค เรามาถึงจุดหมายแล้วเราพอใจแล้ว เราไม่ต้องไปยืนแบบติดป้ายก็ได้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เราอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
ไปเลย
สุดแล้วนะ เอาไงดีวะ